สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อใหญ่บ้านจะพาไปกินอาหารนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านอาหารตรงไหนกัน
What was the restaurant name?
Restaurant name
Windmill.
วินมิน เห็นไหมคะ ร้านอาหารเสด็จเสด็จแม่เดินไปแล้วค่ะ เสด็จแม่เดินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกสะใภ้จะวิ่งตามบรรยากาศภายในร้านนะคะ มันก็จะมืดสักหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นบรรยากาศไฟสลัวสลัว
Tom yum soup சாப்பிட்றீங்க வேணாம் தெரியாது தானே
ร้านอาหารที่พ่อใหญ่บ้านมากินเป็นประจำนะคะ
Pasta சாப்பிடுவீங்களா? Pasta பாஸ்தாவா சொல்லுவீங்க சிங்கப்பூர்ல சாப்பிட்டேன்னு.
เดี๋ยวออเดอร์ออเดอร์ก่อนนะคะว่าแกจะกินอะไร
சோறு வேணுமா? என்ன ரொட்டி?
บรรยากาศภายในร้านนะคะบรรยากาศภายในร้าน
Ordering food for my Mia and my mother.
โอเคอ่ะน้ำอะไรคะ
Uh, honeydew and uh, for Mia is uh, pineapple juice.
โอเค นี่คือสัญลักษณ์ของร้านที่พ่อใหญ่บ้านมาทานบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคือสัญลักษณ์ของเป็นร้านอาหารที่น่าจะมีชื่อเสียงทั่วโลก แต่มาดามไม่ค่อยรู้หรอก แกจะมากินร้านนี้ประจำอ่าชื่อร้านวินมินวินมินนะคะ ก็จะมีคนดังมารับประทานกันที่นี่บ่อยๆร้านอาหารรีสอร์ทนี้จะมีสาขาอยู่ทั่วโลกนะคะ สาขาอยู่ทั่วโลกพ่อใหญ่บ้านชอบมากินที่นี่ บรรยากาศโรแมนติกมากในร้าน มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
Betul je. First time
โอเค โอเค thank you.
Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Saya. அதான் முதல்ல சொன்ன பரவாயில்ல. நீங்க என்ன தெரியுமா செய்யுங்க, அது உள்ளுக்கும் கலந்துருக்கு. நானும் சாப்பிட மாட்டேன் அது. அந்த முட்டையை எடுங்க அப்படியே ஸ்பூன்ல. Because this way he cannot, you know.
Yes, sir.
Because I also don't eat like this.
I put for me.
நான் அப்பயே சொன்னேன், அவன் அப்புறம் உள்ளுக்கும் கலந்துருக்கானா வெளியில வச்சிருக்கான் பாரு.
Put, put just put on, put on top.
เสด็จแม่ไม่ทานไข่ดาวนะคะ
போக்கு இல்லை.
ก็เลยเอามาให้ลูกสะใภ้ทาน
மொத்தமாக சாப்பிட்டு பாருங்க. எது வந்து பிடிக்கலன்னு வச்சுருங்க.
นี่หน้าตาอาหารฝรั่งนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้มาดามเป็นฝรั่งนะคะ
இது எடுத்துருங்க. பேப்பர் அங்கே ஒன்று ரெண்டு இருக்கு.
มาดามออกจากสวน Is this what that?
Windmill.
วินมินโอเค คุณพ่อทานอะไรคะ
Huh?
คุณพ่อทานอะไร
Uh, chicken Maryland. ฝรั่ง food.
ฝรั่งฟู้ด ร้านอาหารเขาก็จะเปิดไฟสลัวสลัวนะคะ ไม่ได้เปิดไฟอย่าง อ่า very bright อืมเขาเปิดสลัวสลัวเขาเอาโรแมนติก คุณพ่อชอบมาทานที่นี่ ดามก็จะเป็น ปกติมาดามก็ไม่ชอบแบบนี้หรอกค่ะ แต่ก็กินได้ มาดามชอบ อ่า
ส้มตำ
ส้มตำเหม็นปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า
รู้ดีอีกซ้ำนะพ่อใหญ่บ้านรู้ดีว่าเมียชอบกินอะไร อ่าส้มตำปูปลาร้าปลาร้าเหม็นๆหน่อยนึงใช่ไหมคะคุณพ่อ
เออ
อืม
เมียจะ like to กินปลาร้าเหม็นเหม็น
อ่าโอเคกินกินอร่อยไหมคะอืม
Hot.
very hot อ่ะ
உங்க மீன் எப்படி இருக்கு? உங்க மீன் எப்படி இருக்கு? பரவாயில்ல தான், அவங்களுக்கு தான் இல்லை. ஓ ஆ என்ன
ปลาหมึกปลาหมึกกับกุ้งปลาหมึกกับกุ้งก็จะมี หอย
எல்லாம் முங்கல் பண்ணிடுவா, கன்மெண்ட் பண்ணிடுவா.
แล้วก็จะมีหอยคุณพ่ออ่ะกินเลยค่ะคุณพ่อคุณพ่อทานเลยนะคะ
ஆ.
อาหารฝรั่งฝรั่งฝรั่งน้ำจิ้ม Same same I do or not I taste see
Different.
I do someone
ம்.
อืมซอสจับ
முடியும் தானே? சாப்பிட முடியும் தானே? அது ரோசி மாடல் இது இறங்கிடுச்சு. அழுதுட்டானா? ம் ம் ம்
இப்ப நல்லா பாஸ்தால மீன்ல ஊடா போட்டு செஞ்சு குடுக்குறாங்க, நல்லா சாப்பிடுறாங்க.
ம்.
ஊடா ரொம்ப புடிச்ச சாப்பாடு.
ஓ, ஓகே.
வீட்ல டின்னர் செய்வாங்க.
ம்.
பீட்ரூட் பூரியெல்லாம் செய்யலாம். நல்லா இருக்கும்,
பூஜையா? என்ன பூஜை?
பீட்ரூட் பூரி.
பூரி பூஜைன்னு.
இல்லை இல்லை, பூரி நல்லா இருக்குது. அதுக்கு தனியாக சட்னிலாம் வைக்கணும், நல்லா இருக்கும்.
วันนี้มาดามมาเป็นฝรั่งนะคะ มากินอาหาร อิตาลี อิตาเลียน อิตาลี นี่จะเป็นเมนูอาหารนี่ดูราคาอาหารนะคะ แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเหรียญ เก้าสิบเหรียญนะคะ หนึ่ง หนึ่งจาน จานละเก้าสิบ จานละเก้าสิบเหรียญ อาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่ง อาหารฝรั่ง นี่คือบรรยากาศ อ่า ร้านอาหารแถวแถว อ่า นี่เป็นด้านนอกนะคะ บรรยากาศจะเงียบเหงามากเลยค่ะ โซนนี้บรรยากาศจะเงียบเหงามากเลยนะคะ ไม่มีคนพลุกพล่านเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ เงียบเหงาพี่น้องคะ เงียบเหงา อ่า มาดามกับครอบครัว มาทานอาหารฝรั่งกันค่ะ ทานกันอิ่มแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เราก็จะกลับบ้านกัน ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ก็วันนี้เอาคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าเข้ามาให้กำลังใจ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
Going back.
อ่า
Let's go back. Let's go back.
<laughs>